ครับวันนี้ผมก็ได้มารับรถครับผมที่วิสารออโต้คาร์ครับพอดีผมได้ได้คำแนะนำจากตั้มนะครับพอดีแฟนผมเข้าไปดูในเพจของของทางร้านนะครับผมดูเข้าไปดูวิดีโอดูอะไรอย่างเงี้ยดูลักษณะเหมือนจะออกง่ายนะครับแล้วก็พอดีพี่ตั้มเราก็กดกดเข้าไปชมในเพจเพจแล้วก็พี่ตั้มเขาแนะนำครับก็เลยได้มาลองดูครับเพราะผมรู้จักเพจมานะครับผมก็เลยได้เข้ามาลองดูก็ดีครับผมมาติดติดต่อผ่านพี่ตั้มพี่ตั้มก็บริการดีตามงานให้ลูกค้าดีครับเรื่องเอกสารเรื่องอะไรก็ไม่ยุ่งยากเหมือนที่เราคิดที่ผ่านมานะครับครับก็รวมๆนะครับในความรู้สึกส่วนตัวของผมทั้งทางร้านทางเต็นท์แล้วก็ทางพี่ตั้มนะครับก็ให้ความช่วยเหลือนะครับให้บริการดีนะครับผมเป็นที่ประทับใจครับก็อยากจะฝากนะครับท่านที่สนใจนะครับอยากจะออกรถนะครับทุนน้อยนะครับก็สนใจมาดูที่วิสารออโต้คาร์สำเพ็งสองได้นะครับรับรองนะครับว่าให้บริการดีแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากครับวิสารออโต้คาร์เยี่ยม